ค่ะ
สวัสดีครับพี่ดาครับเห็นการต้อนรับแบบนี้ พี่ดาเรามาด้านหน้าดีกว่าพี่ดาจ๋าขออนุญาตพี่ดาอยู่ด้านหน้าครับ พี่ดาครับ วันแรกที่เป็น Opening ของ Magic นะฮะ Arista Magic Solution สื่อมาเยอะมากแล้วทุกคนให้การต้อนรับขนาดนี้ ความรู้สึกที่อยากจะบอกกับทุกท่านครับคุณ
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบพระคุณสื่อทุกท่านนะคะที่ ให้ความสนใจกับแบรนด์ ARISTA Magic Solution นะคะก็คือวันนี้จะเป็นการเปิดนะคะสาขาที่จะเป็นสาขาสามารถ เดินเข้ามาซื้อออฟไลน์นะคะของเราได้ที่นี่เลยนะคะก็อยากจะขอบคุณทั้งผู้ชมทางไลฟ์สดนะคะไม่ว่าจะทางช่องทาง TikTok นะคะทางเพจ อาริต้าดรีมไทยแลนด์ของเราด้วยนะคะ ค่ะ
แล้วผลิตภัณฑ์โดดเด่น Arista แล้วทำไมทุกคนหลายคนที่จะต้องใช้เพราะอะไร
ค่ะก็คือก่อนที่ดาจะตัดสินใจนะคะมาทำหน้าที่นี้กับน้องดรีมนะคะก็ได้เจอกับน้องนะคะที่ต่างจังหวัดน้องเนี่ยเขาได้นำตัวเนี้ยค่ะมาให้ดาใช้ครั้งแรกดาไม่ใช้ค่ะดาวกลับไปไว้ที่บ้านเสร็จแล้วก็อยู่ๆก็จิบขึ้นมาเพราะว่านึกถึงน้องเขาใช้สักหน่อยเดี๋ยวน้องเขาเสียใจพอใช้ครั้งแรกอันนี้คือ <laughs> น้องก็ขำคือเหมือนกับว่าคือใช้แล้วคือแม่ จะบอกว่าอยากจะร้องกรี๊ดเลยว่าน้องดีมโอเคที่ตกลงที่จะมาทำการตลาดกับน้องดีมในแบรนด์นี้ใช่ค่ะคือเพียงแค่ใช้ครั้งแรกคือมันดีมากอันนี้คือบอกเลยว่าใช้เองนะคะการมาทำกับน้องนี่คือเรามาทำด้วย
มันดีมาก